สวัสดีครับทุกๆท่าน ด้วยความคิดถึงและลึกถึงเสมอ ก็ ยังเหมือนเดิมครับใครเข้ามาแล้ว ยังไม่แสดงตัว สวัสดีทุกๆท่าน กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ชุดเบรกมือ อันนี้เป็นชุดเบรกมือจาก พาโด มันจะเป็น part เดียวกันกับ New Fortuner ตัวดิสสี่ล้อฮะ สวัสดีครับเสี่ยสิริพงศ์ สวัสดีครับ ก็เป็น ตัวเดียวกับ อันนี้ ผ้าเบรกมือใหม่เลย เบิกมาใหม่ อันนี้เป็น Cayenne สิบแปด แซด เป็น Hiace ตัวใหม่ฮะ หน้ายาว Hiace ตัวใหม่ เป็น Cayenne สิบแปด แซด จานจัดเป็นเดลิออส จานออสเตรเลียฮะดูดผ้าได้ดี ขาเราก็ เหมือนเดิมฮะอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ขึ้นรูปด้วย ซี เอ็น ซี ผ้าเบรกเราก็ยังคงมาตรฐานเดิม ไม่ลดเกรด เป็น นิกเตอร์ โปรฮะจัดให้ตัวโปร ทั้งหน้าทั้งหลังเลย สายเบรกเราก็ยังจัดให้เฮล น็อตเป็นสแตนเลส ไม่เป็นสนิม สบายใจได้ ไม่ได้ใส่ไปสามวันมาลื้อเป็นสนิมหมดแล้วไม่ใช่ จานเป็นเดลิออสฮะลายเข้ามาจากนู่นเลยออสเตรเลียเลย น้ำมันเบรก เราก็จัดให้เป็นเฟอร์ราโด สำหรับเบรกใหญ่ ส่วนคันนี้ คันนี้เป็นออดี้ออดี้ คันนี้งานแก้ แก้ทำมาแล้วแก้หน่อย ทำมาแล้วไม่ได้ใจแก้ส่วนนั่น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อันนี้เป็น New Cayenne New Cayenne นะผมชี้แจงให้ New Cayenne หลายคนถามผมสิบเก้า สิบแปด Z ไอ้ยี่สิบ Z อะไรไม่ใช่ผมไม่รู้จัก ผมเรียกเขาว่า New Cayenne New Cayenne เขาเหลี่ยมสันก็จะคม อันนี้จานสี่ร้อย ห้า หน้าหลังเลย สี่ร้อยห้าหน้าหลัง ของ ดี บี เอ สีเป็นสีแดงตัวใหม่ของเบมโบเขา ปั๊มเบรกเราจะให้เป็น ของใหม่ ยี่ห้อ เบลเฟ่เบลเฟ่ เบลเฟ่ Made in Japan เป็นของใหม่ฮะอันนี้เป็นมาเป็นสีดำให้เรามาทำสีใหม่ มาทำสีให้เป็นสีแดงตามปั๊ม ผ้าเบรกก็เหมือนกันนิกเตอร์โปร ไม่ลดเกรด ขาเป็นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เบรกมือไฟฟ้าขามจะใหญ่ ขาใหญ่ ไม่ใช่ขาเยอะขาใหญ่ <laughs> อันนี้ขาหน้าก็จะเป็นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเหมือนกัน น็อตคงเดิม ใช้สแตนเลสใครก็บอกว่าเอ้ยน็อตดำแข็งแรง ก็ช่างเขา แต่ต้องเข้าใจว่ามันรับ ในแนวดิ่ง น้ำหนักมันจะรับอยู่ที่ขา จะรับอยู่ที่ขา ตัวนี้ไม่ได้รับน้ำหนัก เพียงแต่บังคับให้มันอยู่เป็นที่เป็นทาง สาย ก็ให้เฮล หัวจะเป็นสแตนเลส สายแท้สายแท้ จาน ดี บี เอ เขาจะเป็น นี่ครับจะระบายความร้อนได้ดี เนื้อจานจะดูดผ้าได้ดี อันนี้เป็นออดี้ฮะ รถคันนี้เป็นออดี้ เราจะไม่ไปยุ่งกับเขาเลย ถอดมาครบๆของเดิม อันนี้ถอดเราก็เก็บความเก็บสีให้หน่อย ส่วนคันนี้ งานแก้ ของเดิมเขาใส่ บูทใส่แหวนมาเยอะเอาออก แล้วเราทำฮับเข้าไปใหม่ ฮับเขาทำมา อย่างนี้ แล้วก็อุปกรณ์เขา แบบนี้ เยอะเยอะชิ้น ล้อหนึ่งก็อยู่ที่สามชิ้นน่ะ สามชิ้น เราทำให้เหลือ สองชิ้นก็คือตัวฮับ จะเป็น อะแดปเตอร์ไปเลยในตัว แต่เขาต้องใส่อะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งสาเหตุเพราะว่าเขา ล้อมันเป็น ไอ้นี่ของเดิมรู้สึกว่าจะ น็อตล้อในรถกับน็อตล้อ กับล้อ รูไม่ตรงกันก็เลยต้องใส่ เปลี่ยนรู ผมจำไม่ได้น่าจะเป็น หนึ่งสามเก้า เอ้ยไม่ใช่ ร้อยสิบสี่ แต่ในรถไม่ใช่ร้อยสิบสี่รถยุโรปจะไม่ใช่ร้อยสิบสี่อันนี้เป็นเปอร์โยฮะ สวัสดีครับเสี่ย แพร สวัสดีครับสวัสดีครับเสี่ยสิริพงศ์ขอบคุณมากๆครับ คือเรา เบรกมันไม่ใช่ประดับยนต์ฮะขอย้ำนะเบรกไม่ใช่ประดับยนต์ไม่ใช่ใส่แล้วสีสวยๆแดงๆเขียวๆเหลืองๆแล้วจะดีหมดไม่ใช่ฮะ เพราะฉะนั้น ต้องคัดของที่ดีเข้าไปผสม อย่าไปขาของที่ว่าเอาถูกๆมาผสมกันแล้วแข่งราคามันก็ประสิทธิภาพมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว โอเคเสียต้น ก็ เพราะฉะนั้น เบรก บางครั้งทำแล้ว ขออภัย เปลี่ยนผ้าเบรกเอาอย่างเดียวพอดีกว่า <laughs> ถ้าทำแล้วทำไม่ดี อืม ได้ครับ เท่าไหร่ ทำได้ฮะวันโวทำจานได้อยู่แล้ว ยกปั๊มมา สวัสดีครับเสี่ยเติ้ลอ้าว สวัสดีครับเสี่ยกฤษดาทำได้ครับทำได้ จะทำอะไรก็หิ้วเข้ามาไม่เป็นไร มีครับ เอ็กซ์ เอส สีทอง สวัสดีครับเสียกิตธนัน ใส่รีโวก็สามร้อยยี่สิบของ standard ราคาสีทองน่าจะอยู่ประมาณที่หนึ่งหก หนึ่งหกสามถ้าจำไม่ผิด ครับ คือทำมันต้องทำให้ดีครับอย่าไปอย่าดีแต่ทำ ต้องทำให้ดี ไม่ใช่ดีแต่ทำ ไม่ใช่ว่าเบรกใหญ่แล้วบางทีมาขับรถเดิมๆนะโอ้โห รถเดิมๆดีกว่าก็ไม่เอาอย่าไปทำอย่างนั้น ทำอย่างนั้นได้ได้เหมือนกันได้เสียตังค์อย่างเดียว มีฮะข้างหน้าก็ยังมีงานอยู่ ข้างหน้าก็มีมีเช็คมีอะไรอย่างเงี้ย เออเสียวันอยากได้ปั๊มสี่ port ใส่จานเอ้ย เดี๋ยว จานหลังขนาดเดิม แต่อยากได้ปั๊มสี่ port แล้วมันจะยึดยังไงอ่ะนึกภาพดูดิ ลองนึกภาพด้วยฮะต้องคือปั๊มเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนก็บอกว่า โอ้ย เปลี่ยนปั๊มใหญ่ขึ้นก็พอแล้วจริงๆแล้วเชื่อไหมครับ ปั๊มบางตัวสี่ port จะสู้ port เดียวไม่ได้ เออเสี่ยวัน สมมุตินะครับสมมุติอันนี้สมมุติจริงๆสมมุตินะครับสมมุติถ้าจานเท่าเดิม ปั๊มเป็นสี่ port เออเอาของอะไรใส่ดี สมมุติว่าคาเยนใส่ได้ ประสิทธิภาพอ่ะมันก็จะเหนือกว่าพาโดนิดหน่อย เพราะว่าผ้าเบรกมันใหญ่กว่า แต่แรงดัน พาโด มันลูกใหญ่กว่า ลูกมันก็ขนาดประมาณขวดแบรนด์ซุปไก่ ส่วน สิบแปด แซด ไอ้คาเยน ลูกสูบเขาจะใหญ่กลางเล็ก เล็กกว่าถ้วยน้ำชาที่เขาไหว้เจ้าตามบ้านน่ะ ลูกหนึ่งแล้วก็ยังอีกลูกหนึ่งก็ยิ่งเล็กลงไปอีก สี่ลูกทั้งหมด พระเบรกใหญ่ จานเท่ากัน ประสิทธิภาพผมเชื่อว่าพาโด อาจจะกินดิบนะ เดี๋ยวผมจะส่งไอ้นี่ไปให้ ผมจะส่ง คลิปไปให้ ใส่ข้างหน้าแปดพอไอ้หกหก pot จานสามร้อยแปดสิบ ข้างหลังใส่สี่ pot จานสามร้อยห้าสิบห้า เจอพาโดชุดเดียวอยู่เลย <laughs> เจ้าของรถบอกรู้อย่างนี้ไม่ไปแล้ว สวัสดีครับเสี่ย ภูวนัย นิวคาเยน สี่ศูนย์ห้าหลังแสบสามแปดศูนย์ไม่เอาเบรกมือไฟฟ้า หลังเดิมเป็นดัมอ๋อ สี่ศูนย์ห้าหน้าหลังเลย เชื่อผมมันแบ่งได้รถเดี๋ยวนี้ถ้าจะเอาหน้าไม่ต้องไปเอา คือ นี่ครับ อันนี้ผมจะให้ดู กรณี หน้ากับหลัง เนี่ย อันนี้หน้า อันนี้หลัง คือมันแบ่งด้วยสรีระของมันเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจาน ไม่จำเป็นต้องเอาจานเล็กจานใหญ่ มันแบ่งด้วยสรีระของมัน หน้า ก็ผ้าก็กว้างกว่าด้วย หน้าก็แคบกว่าผ้าหลัง ข้างหน้า เนี่ยข้างหลัง เพราะฉะนั้นเอาเต็มไปเลยฮะสี่ศูนย์ห้าเท่ากัน ถ้าหน้าดิสหลังดำ จานสี่ศูนย์ห้าตอนนี้มี โอ เอส มาแล้วครับ ไม่แพงถ้า ดี บี เอ ก็สูงหน่อย ใส่ เอ่อ รถอะไรครับ ถ้าเป็นหลังเป็นดำเป็นรถกระบะรถ Fortuner ตัวเก่ามิตซูตัวเก่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็ ต้องใช้เบรกมือตัวนี้ฮะ ใช้เบรกมือชุดนี้ หนึ่ง เอ่อแสน แปด แสนแปดโอ้เดี๋ยวคำนวณก่อน แสนแปด เก้า เบรกมือ แปด บวกแปดสิบหก สิบหก สองแสนกับ ห้าพันครับ สี่ร้อยห้าเท่ากันแต่ถ้าถูกกว่าถ้าการหลังสามร้อยแปดสิบก็ถูกกว่าไปอีกห้าพัน เท่ากับแสนเก้าห้าเฮ้ยสองแสนพอดี เพราะพร้อมเบรกมือถ้าเป็นปั๊มตัวนี้นะ เพราะต้องใช้นิวคาเยนฮะถ้าจานสี่ร้อยห้าถ้าจานสี่ร้อยห้าใช้สิบแปดแซดไม่แนะนำฮะ มันจะลอยมันจะลอย ปั๊มมันจะลอยแล้วเออ ไม่สวย พอเบรกจะกินมันจะลอยลอยปั๊มมันลอยแล้วมันแรงกดมันไม่ดีแรงกระทำมันไม่ดีฮะ อันนี้แนะนำเลย Fortuner สวัสดีครับเสี่ยกิตพนัน รีโวใส่ดิสหลัง อยากใส่ดิสหลังแล้วเปลี่ยนปั๊มหน้า นิวจูนอ๋อ ชุดหน้าถ้านิวจูน ก็ จานเป็น ดี บี เอ ก็สี่หมื่นเอ้ยสามหมื่นนะสามหมื่นขอไปสามหมื่น สามพันห้าร้อย จาน ดี บี เอ เอ็กซ์ เอส ผ้าเบรกเป็น ผ้าเบรกเป็นเอ่อ เมกเตอร์โปร ปั๊ม ให้ดูเลย ปั๊มเบิกใหม่ฮะอุปกรณ์เนี่ยของแท้หมดแหละไม่มีของเทียม ไม่นิยม อืมเมื่อวานเพิ่งมา ปั๊มสามไอ้นี่เลย ปั๊มนิวคาเยนไอ้นิว <laughs> นิวฟอร์จูเนอร์อืม ลองแวะก็มาดูฮะ เวลานี้ถ้าผมเรียนตรงๆถ้าเป็นจาน standard ใส่รถเนี่ย ยี่ห้อนี้เขาไม่น้อยหน้านะประสิทธิภาพ บอกให้ได้เลย เขาไม่น้อยกว่ากันเรื่องประสิทธิภาพ ภูเสียภูวนาย ฟอร์จูเนอร์ ก็เป็น Fortuner ตัวใหม่ๆที่เป็นดิสสี่ล้อก็ หนึ่งเจ็ดแปด แสนแปดแสนแปดแปดครับ จานเป็น โอ เอส ถ้าเป็น Delios ก็เอ้ยเป็น ดี บี เอ ก็เพิ่มอีก ห้าหมื่น ดี บี เอ เขาจะไอ้นั่น โอ้โอ้ หลังดำ หลังดำต้องเพิ่มชุดนี้ฮะหมื่นแปด ต้องเพิ่มเบรกมือ เบรกมือชุดนี้ เนี่ยคันนี้ก็มาเป็นดำฮะ พอมาเป็นดำแล้ว ไฮเอทตัว ตัวใหม่รถเพิ่งเปิดตัวไม่นานเพราะว่ามันเปิดที่หลังในตัวคอมพิวเตอร์ มันเป็นตัวหลังคาเตี้ย หลังคาเตี้ย เขายังเขาตัวนี้เขาลดไปใช้ดำ แม่ เขาเหนียวจริงขี้เหนียวจริงอะไร ไม่ <laughs> ใช่เหนียวอะไร <laughs> ไม่ยอมให้ดิสมา เนี่ยฮะต้องถอดออกแล้วเอาแผงพวกนี้ ใส่เข้าไป เพื่อเป็นเบรกมือ แล้วไปดึงกับสลิงเดิมฮะ ไปดึงกับสลิงเดิม สลิงเดิม เก็บเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยออกมา เออไม่ถึงไม่ถึงสองสี่แปดถ้าสองสี่แปดนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมต้องคำนวณ กดเครื่องคิดเลขก่อน ไม่น่าแก่เลยบอกแล้ว <laughs> เป็นจะเอาเป็น นิวคาเยนนะครับเออ สองสี่แปดถูกต้องแล้วครับ สายเป็นเฮลฮะสาย สายเป็นเฮล เป็น เอช อี แอล อันนี้ของแท้นะ ตอนนี้เวลานี้ข้างนอกเขา มันมีหลายแบบอะ จนกระทั่งไอ้นามเรียกขานแปลกๆใหม่ๆเขาขึ้นมาเยอะเลย มีทั้งสิบเก้ามีทั้งยี่สิบ สิบเก้ามันเป็นตัวนี้ครับ เผื่อเขาจะเรียกให้ถูก เขาจะได้เรียกให้ถูก นี่ครับสิบเก้า อันนี้คือสิบเก้า แซด ปั๊มหลังเขาจะเป็นหน้าตานี้ นี่ครับปั๊มหลัง ปั๊มหลัง อืม ไม่สะดวก นี่คือปั๊มหลัง สิบเก้า แซด นี่ครับสิบเก้า แซด อันนี้คือสิบเก้าที่เขาเรียกกันนะแต่จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าสิบเก้า เพราะมันไม่มีเขียนสิบเก้าไม่เหมือนกับไอ้นี่สิบ สิบแปดมันก็เขียนสิบแปด สิบเจ็ดมันก็เขียนสิบเจ็ดอันนี้เขาเรียกกันเองนะ แต่จริงๆแล้วมันมาจากรถเอ่อ รุ่น รุ่นอะไรสักอย่างรถยุโรปอะมีน้อยของมีน้อยตัวนี้เขาไม่ค่อยนิยมกัน เพราะปั๊มหลังทำยากผมบอกตรง สี อันนี้รอรถ รอรถรอรถเดี๋ยวรถมา ลองแวะเข้ามาดูฮะเสี่ยภูวนัย มาคุยกันดูก่อนไม่เป็นไรถูกใจไม่ถูกใจไม่ใช่ปัญหาครับ ถูกใจก็ว่ากันไปถูกใจก็คบกันไปเสี่ยเบิร์ดก็บอกไว้ สีมีให้เลือกเยอะ ตัวนี้สี ตะกั่วสีบอล แสงมันไม่ค่อยดี อันนี้สีส้มแลมโบ ส้มแลมโบ ครับผมเสีย ภูวนัยครับขอบพระคุณมากๆยังไงแวะเข้ามาดูครับแวะเข้ามาดู นี่เวลานี้สีอะไรอ่ะ ส้มแลมโบครับส้มนี่เป็นที่นิยมมันสีมันสว่างดีแล้วก็ไม่เข้าข้างใคร <laughs> เพราะไม่ใช่ส้มเออ อะไรนะกอกออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือส้มแลมโบ โอ้พามาด้วยเลยผอ.พามาดูพามานั่งลองรถพอเขาได้ลองแล้วเขาจะรู้ฮะ ต้องให้เขาลองว่าเพราะอะไรถึงต้องทำแล้วเขาจะรู้อะไรอย่างเงี้ย มาก่อนมาได้เลย พามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ให้มาดูถ้าไม่ถูกใจเราไม่ต้องกลับไปทะเลาะกันไง อืม แต่เชื่อว่าทำไปแล้วเขาต้องถูกใจแน่เพราะว่า เบรกมันต้องนุ่มนวลและหนักแน่น จ่ายตังค์ปุ๊บนี่ต้องดีปั๊บไม่ใช่จ่ายตังค์ปุ๊บแล้วก็โอ้โห run-in ก่อน จะดูก่อนนี่เพิ่งจะวิ่งไม่กี่กิโลไม่ใช่ออกไป ลองนี่กิโลแรกก็ต้องรู้สึกแล้ว ครับ ยังไงเรียนเชิญนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชม ใครว่างเว้นแวะเข้ามาครับ เออ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ฮะแชร์ไปเยอะๆฮะ เชื่อเออ ดี บี เอ เขากรุณาทำเสื้อมาให้นะเดี๋ยวบอกก่อนข่าวดี แชร์กันไปเยอะๆฮะ เดี๋ยวเผื่อ เขาแจกเสื้อเราจะได้เอา เอาไปด้วย เจ็ดหมื่นสามครับ สวัสดีครับเสี่ย ตุลาการโอ้ ชื่อใช้ได้เลย <laughs> สีเลือกได้ครับ จานจะเป็น โอ เอส นะฮะถ้าจานตัวนี้เพิ่ม ห้าพัน ขาเราก็จะเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า พระเบรกจะเป็นนิกเตอร์โป สายเราจะให้เป็นเฮล น็อตจะเป็นสแตนเลส น้ำมันก็ เฟอร์ราโดครับ พระเบรกก็นิกเตอร์โปครับ ก็ ลองมาดูครับ ใครว่างแวะเวียนเข้ามาดูฮะมาชมเขาที่ร้านเลยเห็นของจริงมาดูมาชมก่อนได้ฮะ คิดว่าไปเที่ยว มอเตอร์โชว์คิดว่าไปเที่ยวเชียงเซียงกง ครับ กำลัง กำลังบรรจงใส่เบรกมือครับ งานมันจะยากตอนนี้ ที่อื่นเขาไม่ทำเราทำใครทำแบบไหนก็ช่างเขาเราทำแบบเนี้ย ถ้าชอบก็มาถ้าเน้นประสิทธิภาพก็มา ขอบพระคุณครับทุกๆท่านที่รับชมถ้ายังไง อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาใหม่นะครับขอบพระคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย กราบขอบพระคุณทุกท่าน